รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรค หลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ พร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพ ให้ห่างไกลจากโรค ทางช่อง 2 NBT2 HD ค่ะ ช่วงรอบรู้สู้โรค Vitamin D คือผู้วิเศษ ช่วงสุขภาพดีสร้างได้ Probiotic หุ้นส่วนชีวิต เรื่องนี้สำคัญต่อร่างกายอย่างไรห้ามพลาดนะคะ ช่วงคุยกับหมอการจ้างงานคนพิการในสังคมไทย มีประโยชน์และสำคัญอย่างไร ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ
ความซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะครับ ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
มิสทีนเลดี้แคร์ดูแลจุดซ่อนเร้นอย่างอ่อนโยน หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเครื่องสำอางใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
นี่สินะ เหตุผลของคนทำอาหาร
เพราะ สุขในทุกคำ สุขที่ได้แบ่งปัน อร่อยไปด้วยกัน
เพราะ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
สนับสนุนโดย บริษัทลาวิด้า คลินิกมีบุตรยากและชะลอวัย ช่วงรอบรู้สู้โรค
สวัสดีครับ รอบรู้สู้โรควันนี้จะมาคุยถึง ผู้วิเศษช่วยชีวิตเราตลอดเวลา ผู้วิเศษคนนี้ก็คือ Vitamin D ถ้าเราขาดเมื่อไหร่นะ ร่างกายจะแย่เลยนะ นอนไม่หลับปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวกระดูกพรุนเยอะแยะไปหมด อันง่ายที่สุดเลยก็คือเราสามารถให้ร่างกายเราสร้างด้วยถูกแสงอาทิตย์วันละ 15 นาที นอกจากนี้เรามีทางกินเยอะแยะเลยนะ เช่นไปกินมันจากน้ำมันปลา ปลาทูน่า ปลาทะเลนะฮะ ปลาแซลมอน ในไข่แดงก็มี ในนมก็มี ในเห็ด ในธัญพืช มีหมด แต่มีน้อยมากแตกต่างกัน แต่นอกจาก ถ้าวันไหนเรา รู้สึกว่า เราไม่ได้แสงแดดแล้วไม่ได้กินสิ่งเหล่านี้นะ วันนั้นเนี่ย ร่างกายเราจะไม่มีตัวช่วยผู้วิเศษนั้นเราก็ต้องกิน Vitamin D 2 D3 อันนี้ต้องกิน หลังอาหารทันทีมันจะได้ดูดซึมไปช่วยเราแต่ยังไงก็ตามถ้าเราได้มันพร้อมนะมันช่วยอะไรเราบ้างที่ว่าเป็นผู้วิเศษ ก็คืออันที่หนึ่ง มันช่วยให้เรานอนหลับ Vitamin D บวกโปรตีนคือทริปโตแฟนและบวกแคลเซียมบวกแมกนีเซียมมันจะสร้างเมลาโทนินหรือและเซโรโทนินมันจะทำให้เราหลับลึกและคนที่เป็นโรคซึมเศร้าถ้าได้ Vitamin D เข้าไปมันจะลดซึมเศร้านะฮะยาที่ต้องใช้ก็ลดลงข้อที่2ตัว Vitamin D จะช่วยทำให้ร่างกายเราดูดแคลเซียมเข้าไปในร่างกายได้มากขึ้นแล้วมันจะเป็นตัวพาแคลเซียมไปเก็บที่กระดูก ก็ป้องกันกระดูกพรุนข้อที่3แคลเซียมนี่เป็นตัวสำคัญในการสื่อประสาท เนี่ยจากสมองสั่งเนี่ยปุ๊บเดียวไปถึงปลายนิ้วให้ขยับ ถ้าไม่มีแคลเซียมแมกนีเซียมหรือสารอื่นๆที่ช่วยเนี่ย คำสั่งนี้มันไม่ไปถึงปลายนิ้วนะนั้นถ้าเราขาด ความจำจะแย่นะ อัลไซเมอร์ก็จะมานะข้อที่4 Vitamin D เป็นตัววิเศษ ที่อยู่ในเซลล์ทำให้กลไก มันเป็นน้ำมันหล่อลื่นไปทั่วทุกที่เลยเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างทุกอย่างหมดมันจะควบคุมการเผาผลาญน้ำตาลในเซลล์อันที่5กระตุ้นในการปรับภูมิต้านทาน ในคนที่เป็นโรคพุ่มพวงSLE เนี่ยแพ้ภูมิตัวเองเพราะว่าภูมิตัวเองมันสร้างมากไป Vitamin D ก็ช่วยทำให้ปรับการสร้างภูมิที่ผิดปกติให้กลับมาปกติข้อที่6คือช่วยลดการอักเสบของหัวใจและเส้นเลือดที่อุดตันก็ช่วยเรื่องลดโอกาสหัวใจวายเส้นเลือดอุดตัน ในหัวใจและสมองข้อที่7ช่วยฟื้นฟูเข่า ข้อต่างๆเนี่ยมันจะเข้าไปแล้วเสริมสร้างเซลล์กระดูกอ่อนขึ้นมาใหม่แล้วมันก็จะพาแคลเซียมไปเกาะถ้าไม่มี Vitamin D มันเข้าไปทำให้ซ่อมแซมไม่ได้ดีนะนั้นมันก็ Vitamin D ถึงช่วยในการ อักเสบของข้อต่างๆโดยเฉพาะข้อเข่าข้อสุดท้ายก็คือช่วยสังเคราะห์ฮอร์โมนที่จำเป็นต่อชีวิตทุกอย่าง ในร่างกายเราแล้วมันก็ช่วยสร้างฮอร์โมนโดยเฉพาะฮอร์โมน growth hormone ก็ทำให้เราแก่ช้าลงเพราะฉะนั้น ตั้ง8ข้อเนี่ย คือสิ่งที่ เราบอกว่า Vitamin D คือผู้วิเศษที่มาช่วยชีวิตเราเราต้องมีมันแล้วท่านก็นอนหลับสบายกระดูกไม่พรุนความจำดีไม่เป็นเบาหวานความดันโรคหัวใจไม่เป็นโรคภูมิแพ้แล้วสำคัญก็คือเราแก่ช้านะครับขอให้ทุกท่านโชคดีหา Vitamin D มาใช้กับชีวิตท่านแล้วท่านจะปลอดโรคปลอดภัยกันทุกท่านทุกคน โชคดีครับสวัสดีครับ
ใหม่ โลชั่นมิสทีนไวท์สปาสูตรฟักข้าว
มิสทีนมาแล้วค่ะ
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
นี่สินะ เหตุผลของคนทำอาหาร
Enjoy ที่ได้ชิมได้แชร์รสชาติใหม่ๆ Every bite tastes like we do.
เพราะ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้ เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่เดอะมอลล์ลอว์สันวิลล่านะครับ
กันแดดมิสทีนอควาเบทโปรปกป้องผิวจากแสงแดดบางเบา หน้าไม่มันเป็นมิตรต่อปะการัง
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ เราพูดถึงเรื่องของ Probiotic หุ้นส่วนชีวิตจะเป็นอย่างไรมาร่วมพูดคุยกับคุณกันชุติการนัทกันศินีค่ะ ซึ่งเป็น brand manager ของ MP Group นะคะ ตอนนี้อยู่กับมี่แล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เรื่องของ Probiotic วันนี้อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยจริง ๆ เกี่ยวกับอะไร แล้วก็มีผลต่อสุขภาพอย่างไรคะ
ได้ค่ะ ก่อนอื่นที่เอื้อจะไปที่ Probiotic เอื้อจะขออนุญาตพูดถึงตัวจุลินทรีย์ก่อนนะคะต้องบอกว่าจุลินทรีย์เนี่ยมีอยู่ทุกที่เลยค่ะ
ได้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นดินฟ้าอากาศที่ไหนก็มีจุลินทรีย์ค่ะ แม้กระทั่งร่างกายของเราเองเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าในร่างกายของเราเองเนี่ยมีจุลินทรีย์มากกว่า 100 ล้านล้านตัวเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งจะเทียบกับ 90% ของร่างกายเลยทีเดียว
ค่ะ แล้วตัวจุลินทรีย์นี้มันคือยังไง แล้วมันมีบทบาทอะไรในร่างกายคะ
ได้ค่ะ เมื่อกี้เราบอกว่ามี 90% แล้วนะคะ มันก็อยู่ตามพวกเส้นผมผิวพรรณของเราเนี่ยแหละ หรือว่าใบหน้าจุดซ่อนเร้นต่างๆ แม้กระทั่งในช่องคลอด แต่ว่าที่มากที่สุดเลยนะคะ ก็คือบริเวณลำไส้ค่ะ ซึ่งพบว่ามีจุลินทรีย์มากถึง 70% เราอาจจะเรียกได้ว่าลำไส้เนี่ยแทบจะเป็นบ้านของจุลินทรีย์เลยค่ะ และเมื่อกี้ถามว่าเอ๊ะมันมีบทบาทยังไงใช่ไหมคะ ต้องบอกว่าในลำไส้ของเราเป็นบ้านของจุลินทรีย์ หรือจริงๆเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า gut microbiome นะคะ มันเป็นระบบนิเวศของจุลินทรีย์ค่ะ ซึ่งมันจะประกอบไปด้วยทั้งจุลินทรีย์ที่ดีและจุลินทรีย์ที่ไม่ดีอยู่อย่างพึ่งพาอาศัยกัน แต่ว่าจุลินทรีย์ที่ดีอะค่ะเขามีหน้าที่ในการช่วยกรองเชื้อโรคค่ะ เขาเป็นเหมือนป้อมปราการแรกในการที่จะกรองเชื้อโรค ปกติแล้วเวลาเราทานอะไรเข้าไปในปากเนาะ ลำไส้ก็จะเป็นที่รับที่แรกนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นสารอาหารที่ดีหรือแม้กระทั่งเชื้อโรคนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีจุลินทรีย์ที่ดีในกรณีที่เราทานสิ่งที่มีเชื้อโรคเข้าไป เขาก็จะเป็นเกราะป้องกันไม่ให้เชื้อโรคอันนั้นเนี่ยเข้าไปสู่อวัยวะต่างๆของเราได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เรามีจุลินทรีย์ที่ดีน้อยนะคะแล้วมีจุลินทรีย์ที่ไม่ดีเนี่ยสูงมันจะเกิดทำให้ ลำไส้ของเราเนี่ยไม่สมดุลแล้วก็เชื้อโรคเนี่ยก็จะเข้าไปได้ง่ายแล้วเราก็อาจจะติดเชื้อได้ง่ายเช่นกันค่ะ
ค่ะคำว่าลำไส้ไม่สมดุลจริงๆแล้วถ้าอธิบายให้คุณผู้ชมได้เข้าใจง่ายๆคือเราจะรู้ได้ยังไงหรือว่ามันมีปฏิกิริยาอย่างไรในร่างกายหรือส่งผลยังไงต่อร่างกาย
ก็อย่างแรกเลยนะคะเวลาที่เราเชื้อโรคเข้าไปสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอย่างแรกเลยในลำไส้ของเรามันจะขับออกค่ะมันก็จะมีอาการท้องเสียง่ายมีใครเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะที่แบบทานอะไรก็ท้องเสียง่ายนะคะเพราะว่าเราไม่มีตัวป้องกันเชื้อโรคในลำไส้เลยนั่นเองค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าสังเกตง่ายๆค่ะสมมุติว่าอาหารนั้นเกิดมีเชื้อโรคใช่ไหมคะคนที่มีจุลินทรีย์ที่ดีกับคนที่มีจุลินทรีย์ที่ดีเยอะกับที่ดีน้อยละกันคนที่มีจุลินทรีย์ที่ดีเยอะนะคะก็จะไม่เป็นอะไรเลยแม้ว่าจะทานอาหารที่มีเชื้อโรคปนเปื้อนมาแต่ถ้าคนที่มีจุลินทรีย์ที่ดีน้อยนะคะก็จะมีอาการท้องเสียติดเชื้อแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะนอกจากเรื่องของท้องเสียติดเชื้อแล้วมันก็อาจจะพาไปสู่โรคต่างๆรวมถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันหรือแม้กระทั่งเรื่องของฮอร์โมนด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม อา อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะที่พี่ก็เล่ามานี่ก็คือตอนแรกเราก็ฟังเข้าใจเอ๊ะจุลินทรีย์ดีกับไม่ดีเขาพึ่งพาอาศัยกันแต่น้ำหนักหรือว่าตาชั่งที่มันจะทำให้สมดุลกันหรือเสมอกันมันก็ต้องอยู่กับพฤติกรรมเราถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมเราว่าเรารับประทานอะไรไปนะคะแต่ทีนี้ขออนุญาตแอบเสริมนิดนึงในส่วนของเมื่อกี้ที่บอกว่าเอ๊ะมันแล้วเมื่อกี้กลัวว่าผู้ชมจะสงสัยว่าแล้วมันเกี่ยวยังไงกับเรื่องของภูมิคุ้มกันหรือว่าเรื่องฮอร์โมนนะคะต้องบอกว่าลำไส้มีความสำคัญมากๆเพราะว่าลำไส้เป็นตรงกลางเนี้ยเป็นที่ผลิตของเม็ดเลือดขาวนะคะซึ่งเม็ดเลือดขาวก็มีหน้าที่ในการป้องกันเชื้อโรคถ้าเกิดว่าลำไส้ดีมีจุลินทรีย์ดีใช่ไหมคะลำไส้ของเราก็จะกระตุ้นให้เกิดการสร้างเม็ดเลือดขาวเวลาเชื้อโรคเข้ามาแต่ถ้าเกิดว่าเรามีจุลินทรีย์ที่ดีน้อยอย่างเงี้ยค่ะลำไส้ของเราก็ไม่กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวเวลาเราเจอเชื้อโรคเราก็เลยเป็นโรคง่ายนะคะ
อืม อ๋อ อา อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ส่วนมันส่งผลยังไงกับฮอร์โมนอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องบอกว่าตรงลำไส้ของเราก็อีกเหมือนกันค่ะมีหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนเซโรโทนินซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยลดความเครียดนะคะแล้วก็ช่วยให้มันเกิดความผ่อนคลายนะคะซึ่งถ้าเกิดลำไส้ของเรานั้นมีจุลินทรีย์ที่ดีน้อยฮอร์โมนตัวนี้ก็จะผลิตค่อนข้างน้อยนะคะทำให้เราเครียดได้ง่ายแล้วก็ควบคุมอารมณ์ได้ยากฉะนั้น
อืม ค่ะ
มันก็เลยถือว่าลำไส้เนี่ยเป็นจุดเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันแล้วก็เรื่องของอารมณ์ได้นะคะ
ค่ะร่างกายเราจะสมดุลได้ยังไงวิธีการปฏิบัติตัวต้องยังไงดีคะ
ก็จริงๆนะคะถ้าแนะนำก็คือควรจะกินทั้งพรีและโปรไบโอติกค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอันนี้นะคะถ้ากินแบบปกติเลยนะคะอย่างถ้า
อืม
Probiotic เราก็จะคุ้นเคยกันดีอย่างเช่นโยเกิร์ตค่ะนมเปรี้ยวชาหมักคอมบูชานะคะ
ค่ะ อื ม
หรือว่ากิมจินะคะเดี๋ยวนี้เราชอบกินอาหารเกาหลีกันเนาะก็กิมจิก็ได้ค่ะหรือถ้าเป็นพรีไบโอติกก็จะเป็นใยอาหารทั่วไปค่ะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ถั่วแดงถั่วเหลืองได้หมดเลยค่ะที่เป็นกากใยอาหารนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นอีกนั่นก็คือการ
อืม อะไรคะ
รับประทานอาหารเสริม
อ
ที่มีทั้ง Pre และ
ื ม
Probiotic เขาจะเรียกว่าจริงๆแล้วการที่มีทั้ง Pre และ Probiotic เนี่ยเขาจะเรียกว่า Synbiotic ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งก็มีให้เลือกหลายแบบด้วยกันค่ะ
ค่ะอย่างวันนี้ทาง MP Group เองเป็นในมุมของเครือที่ดูแลเรื่องของสุขภาพเรื่องของการพัฒนาต่างๆออกมามากมายเทคโนโลยีมามากมายวันนี้นอกจากจะมาแชร์คุณผู้ชมแล้วมีอะไรที่อยากจะมาฝากหรือบอกเล่าเพิ่มเติมไหม
อ๋อทางเราก็มีเหมือนกันค่ะจริงๆก็คือตัวอาหารเสริมตัวนี้เนี่ยแหละนะคะของเราเนี่ยเป็น
อืม
Synbiotic ค่ะก็คือเป็น
ค่ะ
2 in 1 เลยนะคะก็คือมีทั้ง Pre และ Probiotic ในตัวเดียวกันนะคะแล้วก็มีสายพันธุ์นะคะที่เหมาะกับลำไส้มากๆนะคะ
อืม
ชื่อใช่ไหมคะชื่อของสายพันธุ์นั้นก็คือ
ค่ะ
Bacillus coagulans ค่ะซึ่งสายพันธุ์นี้เขาจะเป็นสายพันธุ์ที่ดูแลลำไส้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพการขับถ่ายนะคะสุขภาพลำไส้ต่างๆนะคะ
อ๋อ อืม ค่ะ
อย่างเช่นสุขภาพการขับถ่ายอย่างเช่นบางคนเนี่ยอาจจะมีในส่วนของเรียกว่าเป็นคนธาตุหนักละกันก็ขับถ่ายค่อนข้างยากเนาะ
อืม บางคนท้องผูกอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะก็ถ่ายยากอันนี้เขาก็จะช่วยให้รับถ่ายนิ่มขึ้นนะคะไม่แข็งมากแล้วก็รวมถึงในเรื่องของเวลาการขับถ่ายอย่างบางคนอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้ถ่ายทุกวันเนาะก็จะถ่ายวันเว้นวันหรืออาทิตย์สองแบบอาทิตย์หนึ่ง
<chuckles> อืม ค่ะ ค่ะ
2-3 ครั้งอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้เขาก็จะไปช่วยกระตุ้นให้ลำไส้อะค่ะมีการบีบตัวนะคะทำให้กลับมาอย่างคนที่วันเว้นวันก็จะขับถ่ายทุกวันนะคะหรือคืนที่แบบนานๆทีก็จะเริ่มให้มันถี่ขึ้นแต่จะเป็นการค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะคะรวมถึงในเรื่องของ
อ ม ค่ะ
ความสบายท้องด้วยบางคนก็จะรู้สึกเวลาขับถ่ายแล้วถ่ายไม่สุดอย่างเงี้ยค่ะแต่ตัวนี้จะช่วยให้เวลาที่ขับถ่ายแล้วอ่ะมันรู้สึกสบายท้องมากขึ้น
โอ้ฟังมาแบบนี้แล้วคุณผู้ชมเองก็คงอยากได้เคล็ดลับในเรื่องของการดูแลตัวเองมากขึ้นช่วงท้ายนี้ฝากทิ้งท้ายเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของระบบลำไส้แล้วก็ฮอร์โมนในร่างกายเชิญค่ะ
ค่ะก็คือรับประทานอาหารที่ดีนั่นแหละค่ะทานให้ครบทุกทั้ง5หมู่นะคะแล้วก็อย่าลืมทานทั้ง Pre และ Probiotic นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่ามันในวันที่มันเร่งรีบจริงๆนะคะก็อยากจะให้ทานอาหารเสริม Probiotic นะคะซึ่งควรจะมีทั้ง Pre และ Probiotic ค่ะเพราะว่าเขาสำคัญกับลำไส้จริงๆแล้วก็ลำไส้เป็นส่วนสำคัญที่สุดเป็นหัวใจสำคัญของสุขภาพและยังเป็นสมองที่2ของร่างกายอีกด้วย
ค่ะรวมถึงช่องทางด้วยค่ะวันนี้ทาง MP Group มาถ้าสมมุติคุณผู้ชมสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพสามารถติดต่อช่องทางไหนได้เชิญค่ะ
ก็ที่เว็บไซต์ Healthy ของเรานะคะ Healthy App ของเราแล้วก็ยังมีในส่วนของ Shopee แล้วก็ Lazada ด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่มากๆนะคะที่มาแชร์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและที่สำคัญนะคะถือว่าเป็นทางเลือกคุณผู้ชมใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพด้านนี้อยู่อย่าลืมนะคะฝากทาง
ค่ะ
MP Group ไว้นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บุกตราคอนยากี้ เส้นดีๆ ได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
กันแดดมิสทีน Aqua Base Pro ปกป้องผิวจากแสงแดด บางเบา หน้าไม่มัน เป็นมิตรต่อปะการัง
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
สนับสนุนโดยบริษัทลาวิด้าคลินิกมีบุตรยากและชะลอวัย สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย
ใหม่ โลชั่นมิสทีนไวท์สปาสูตรฟักข้าว
มิสทีนมาแล้วค่ะ
ช่วงคุยกับหมอ
ช่วงคุยกับหมอวันนี้ค่ะคุณผู้ชมชวนคุณผู้ชมมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของการจ้างงานคนพิการค่ะร่วมพูดคุยกับคุณหมอธีรวีวีรวรรณรองผู้อำนวยการสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครตอนนี้คุณหมออยู่กับมีแล้วค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้คุณหมอคะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเลยเรื่องของการจ้างงานโดยเฉพาะกลุ่มคนพิการวันนี้ทำไมเราถึงมาคุยกันเรื่องนี้หัวใจหลักสำคัญเรื่องนี้คืออะไรคะคุณหมอ
ครับคืออยากให้คนได้รู้ครับว่าจริงๆแล้วคนพิการในประเทศไทยตอนนี้มีไม่น้อยทีเดียว
อ
นะครับปืระมาณ6%
ม โอ
นะก็คืออยู่ประมาณ4ล้านถึง6ล้านคนแล้ว
้ สูงมากเลยนะคะตัวเลข
นะครับสูงมากครับแล้วแต่อย่าลืมว่าการที่การเป็นคนพิการแล้วเนี่ยจริงๆเขาควรได้รับสิทธิสวัสดิการเขาควรได้รับโอกาส
ค่ะ
เขาคือคนคนหนึ่ง
อืม
ที่บังเอิญมีความพิการเกิดขึ้นไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ไม่สามารถจะ
ค่ะ
ทำงานหรือทำอะไรได้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงให้สังคมไทยเนี่ยมาช่วยเหลือเขาให้เขายังสามารถมีชีวิตได้ใกล้เคียงกับคนปกติให้มากที่สุดครับ
อืม ค่ะ ตัวเลขที่คุณหมอบอกมา 4-6 ล้านคนนี้ถือว่าบางคนก็คือมีทั้งพิการแต่กำเนิดบางคนก็คือพิการจากเรื่องของการทำงานเรื่องประสบอุบัติเหตุต่างๆอันนี้รวมด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับ ใช่ครับรวมด้วยครับ
การที่เราจะเป็นผู้พิการในกลุ่มที่คุณหมอบอกเรื่องสวัสดิการต่างๆบางคนบอกว่าต้องมีบัตรก่อนไหมหรือว่าเป็นผู้พิการแล้วจะได้รับสิทธิ์เลยอันนี้คุณหมออธิบายเรื่องนี้ยังไงดี
ครับเบื้องต้นเนี่ยการพิการตามถ้าตามกฎหมายของประเทศไทยมี7ประเภท
ค่ะ
นะครับเช่นลองนึกดูนะเราพิการตรงไหนได้บ้างเราดูจากตัวเราเนี่ยแหละวันหนึ่งเรามีโอกาสพิการได้นะ
ใช่ค่ะคุณหมอ
เรามีตาอยู่2ตา
อา
ถ้าตามันมองไม่ค่อยเห็นเลือนลางทั้ง2ตา อันนี้เข้าข่ายพิการ
คำว่าทั้งสองตาสมมุติว่าเลือน
ถ้าเป็นตาเดียวยังไม่เข้าข่ายพิการเพราะยังใช้อีกตาหนึ่งมองได้
ต่อให้ ต่อให้บอดสนิทตาเดียว
ก็ยังถือว่ายังไม่เข้าเกณฑ์ครับ
ก็ยังไม่ได้แต่ถ้าเลือนแต่เป็นสองข้าง
ต้องไปตรวจตาละต้องไปตรวจดูว่าการมองเห็นได้ระยะใกล้ระยะไกลแค่ไหนคุณหมอืตาจะเป็นคนเขียนออกมาเซ็นออกมาว่าอันนี้เข้าเกณฑ์แล้วมันจะมีเกณฑ์อยู่ว่า
ได้ อ๋อ อ ม ค่ะ อื
การมองเห็นระยะแค่ไหน
ค่ะ
ทั้งสองตาถึงจะเรียกว่าพิการตามกฎหมาย
ขยับมาที่หูบ้างค่ะคุณหมอ
ครับ มาที่หูคือการได้ยิน
อา
ใช่ไหมครับการได้ยินถ้าเกิดได้ยินหูมันเสียไปเลยหนึ่งข้างอีกข้างหนึ่งยังทำงานทดแทนได้ก็ยังไม่เข้าเกณฑ์
อันนี้ก็ต้องให้คุณหมอตรวจเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับก็มีการเชื่อเครื่องตรวจการได้ยินนะครับ
อืม อืมค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มา ทางการเคลื่อนไหวแขนขา
ค่ะ
หลายคนจะรู้เลยว่าถ้าเกิดโดน อุบัติเหตุแล้วมีการสูญเสียบางส่วนไปโดนสูญเสียแขนขาไปอันนี้สามารถจดทะเบียนได้เลยเพราะถือว่าไม่เหมือนเดิมแล้ว
อืม ค่ะชัดเจน
นะมันไม่มีการงอกมานะครับ
อืมค่ะ
กรณีเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อันนี้เข้าไหมคะ
อันนี้ต้องรอฟื้นตัวก่อนถ้าระยะฟื้นตัว3เดือนทำกายภาพแล้วดีขึ้นอันนี้เราก็ต้องถือว่ามันกลับมาใกล้เคียงเดิมได้อาจจะไม่ต้องจดแต่ถ้าเกิด
อ๋อ อืม
อ่อนแรงนิ่งเลยไม่สามารถขยับได้เหมือนเดิมเคยยกแก้วน้ำดื่มได้เคยเขียนหนังสือได้เคยเดินเองได้ไม่ต้องมีคนช่วยแล้วทำไม่ได้อันนี้กล้ามเนื้อหายไปอ่อนแรงไปอันนี้ก็ถือว่าครึ่งซีกสามารถจดได้อย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นอีกอันนึงที่เจอเยอะๆก็คืออาจจะมีการเรียนรู้เรื่องระดับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
IQ สติปัญญา
อ๋อ ค่ะ
ถ้าต่ำกว่าระดับตัวเลขนึงอาจจะประมาณ70ก็ถือว่ามีความพิการหรือมีเรื่องของการสติปัญญา
อืม ค่ะ
สภาพจิตใจก็มีนะครับการเรียนรู้ก็มีมันมีทั้งหมด7 ประเภท
ได้ด้วย อ๋อ ค่ะคุณหมอ
นะเพราะฉะนั้น การที่มีเป็นออทิสติกหรือเป็นอะไรก็ตามที่มีปัญหาในเรื่องของการเรียนรู้อะไรต่างๆก็สามารถที่จะจดทะเบียนได้เช่นกัน
อืม ค่ะ
ครับ
และตอนนี้ประเทศไทยเราขับเคลื่อนเรื่องของการเปิดโอกาสเปิดกว้างเรื่องของการจ้างงานคนพิการมากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอ
ครับเขาก็มีการออกกฎหมายผมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นปัจจัยความสำเร็จ
อืม
เพราะถ้าเราบอกว่าช่วยจ้างงานคนพิการให้หน่อยช่วยจ้างหน่อยถ้าเราเป็นอาศัยการที่บอกให้ช่วยกันเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ได้เป็นเชิงบังคับเนาะแต่ถ้าเอากฎหมายมากำหนดว่าถ้าสถานประกอบการสมมติคุณมี่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของโรงงานอยู่
ค่ะ อา อืม ค่ะ อา ค่ะ
มีคนงานเกิน100คน ต้องจ้างคนพิการ1คน
คือใน100คนถ้าสมมุติว่าเกินไป101คน
ก็จ้าง1คน
1คนถ้า201คน
ก็จ้าง2คน
2คนอ๋อ
แต่เศษที่เกิน50ให้จ้างอีก1 สมมุติ
อ๋อถ้า 250
ก็ต้องจ้าง 3เป็นต้นนะครับ
อ๋อนี่คือเป็นกฎหมายที่เขียนไว้
ใช่ครับอยู่ในมาตรา33เขียนไว้ว่า
อืม
ขอนายจ้างควรจะต้องมาดูเรื่องนี้แต่ถ้าเขายืนยันว่าเขาไม่สามารถที่จะจ้างได้ด้วยงานของเขาอาจจะไม่สะดวกเพราะว่าสถานที่ต้องเหมาะสมด้วยเนาะ
ค่ะ อาใช่ค่ะ
สถานที่หรือคนในองค์กรจะต้องมีทัศนคติที่ดีด้วยถูกไหมครับ
ค่ะ
ต้องมองว่าคนพิการคือคนคนหนึ่ง
อืม
สามารถทำงานกับเราได้
เพื่อนร่วมงานเราคนหนึ่ง
ไม่ใช่ว่าโอ้ต้องแบกให้เขานั่งแยกอะไร
อื ม
ไม่ใช่โรคติดต่อนะครับ
ค่ะคุณหมอ
นะ คือเขามีใจเหมือนกับพวกเรามีสมองเหมือนพวกเรานะต้องให้โอกาสเขาทำงานเพราะฉะนั้นหลายคนก็ถ้าเกิดไม่ได้จ้างตามกฎหมายก็จะต้องมีการเสียเงินส่งให้ภาครัฐ
อืม ในมุมมองของคุณหมอเองที่ได้สัมผัสหรือว่าได้เจอคนไข้หรือว่าทำงานขับเคลื่อนกับทางกรุงเทพมหานคร รูปแบบของตอนนี้ที่ประเทศไทยเราทำอยู่ ผลสำเร็จเป็นยังไงบ้างคะ
ครับคืออาจจะต้องขอพูดในส่วนของกรุงเทพมหานครก่อนนะครับในกรุงเทพมหานครเนี่ยพยายามทำให้มันเป็นเรื่องปกติโดยเอาหน่วยงานกรุงเทพเป็นต้นแบบก่อน
ค่ะ อืม
ก็หน่วยงานของกทมเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะครับมีข้าราชการลูกจ้างเท่าไหร่
อา
ก็คือพนักงานนั่นเองมีพนักงานอยู่สมมติ 60,000 คน
ค่ะ
ก็ต้องจ้างคนพิการ600คน
อย่างตามตัวเลขเลยค่ะ
อย่างเงี้ยนะประมาณคร่าวๆนะครับถามว่าทำไมถึงทำได้
ค่ะ
นะครับเพราะเราก็อยู่ในการก็กลยุทธ์ของทางผู้ว่าก็บอกว่าทุกสำนักงานเขตคุณต้องเปิดรับ
อื
เขตละ6คนนะเป็นอย่างน้อย
ม คือรูปแบบก็คือเปิดรับสมัครก่อนรูปแบบประมาณนี้ไหมคะคุณหมอถ้า
ใช่ครับ เปิดรับสมัครแล้วก็คัดเลือก
คัดเลือกอ๋อ
สัมภาษณ์ดูว่าเหมาะไหมกับงานนั้นงานนี้แล้วก็มีการโค้ชมีการสอนงาน
อา อื
นะครับมีการประเมินผลงาน
ม ค่ะ
นะครับทำเหมือนปกติเลยครับแต่ด้วยผู้ว่าตั้งไว้เลยว่าทุกเขตต้องมีอย่างน้อย6แล้วมี50เขตก็6 5 30 300แล้ว
อ๋อค่ะ
ก็ได้ไปแล้ว 300ที่เหลือก็คือหน่วยงานของกทมอื่นๆ
อืม ค่ะ
นะแพทย์อนามัย ก็ต้องจ้างด้วย
โอ้โฮ
นะครับสำนักต่างๆก็ต้องจ้างด้วยก็ต้องเป็นต้นแบบให้เห็นนะเราจะไปบอกให้คนอื่นจ้างให้ภาคเอกชนจ้างหน่วยภาครัฐต้องทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง
ค่ะ <chuckles> ค่ะหลายคนถามว่าอ้าวแล้วจ้างแบบนี้เรื่องของสวัสดิการล่ะเป็นยังไง
ครับสวัสดิการเขาก็จะต้องได้รับสวัสดิการตามสิทธิที่เขาควรได้รับ
อืมค่ะคุณหมอ
นะครับนอกจากเหนือจากเงินเดือนแล้วเนี่ยมันก็จะมีเบี้ยคนพิการที่จะต้องได้จากรัฐอยู่แล้วนะครับจากรัฐบาลอยู่แล้วอย่างอื่นๆก็แล้วแต่ถ้าเขาเข้าข่ายเป็นเขาเรียกว่ามีฐานะไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีทุนอย่างอื่นเพิ่มเติมให้ก็ต้องไปดูว่าเขาเข้าเกณฑ์อะไรครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะช่วงท้ายนี้นอกจากจะให้คุณหมอได้พูดถึงเรื่องของการจ้างงานคนพิการในภาพรวมแล้วที่ตอนนี้ขับเคลื่อนอยู่อยากให้คุณหมอฝากทิ้งท้ายถึงการส่งต่อกำลังใจเรื่องนี้ให้กับคนพิการที่ฟังอยู่ค่ะเชิญค่ะ
ครับก็อยากจะส่ง ความรู้สึกไปนะครับว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะคนพิการหรือผู้ดูแลก็ตามหรือคนที่ดูอยู่ทางนี้ทางบ้านอยู่นะครับถ้าเรารู้ว่าเรายังมีญาติและมีคนรู้จักที่เขามีความพิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งนะครับ แล้วเขายังไม่ได้จดทะเบียนผมยังคิดว่ายังมีอีกที่ยังไม่รู้ว่าจะต้องจดทะเบียนด้วยเหรอ
ค่ะ
ต้องพาคนพิการเหล่านั้นกลุ่มเป้าหมายนั้นไปพบกับคุณหมอที่โรงพยาบาลใกล้บ้านก่อนโรงพยาบาลรัฐละกันนั้นโรงพยาบาลรัฐนะครับเพื่อคุณหมอจะได้ประเมินก่อนถ้าประเมินเสร็จเข้าข่ายเดี๋ยวคุณหมอก็จะเขียนใบไปนะครับแล้วก็สามารถไปยื่นตามที่สามารถจะจดทะเบียนได้แล้วก็จะได้รับเบี้ยด้วยแล้วก็จะได้รับทุนแล้วก็จะได้รับโอกาสในการที่จะจ้างงานทำงานอย่างน้อยก็มีรายได้มีอาชีพนะครับก็สามารถจะกลับมาสู่สังคมได้อย่างภาคภูมิครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะมาแชร์เรื่องราวดีๆและที่สำคัญมาส่งต่อความรู้สึกแล้วก็กำลังใจให้กับคนพิการที่ฟังอยู่รวมถึงคุณผู้ชมเองที่มีคนพิการในครอบครัวด้วยจะได้มีกำลังใจสู้ต่อไปขอบคุณมากๆนะคะ
ครับยินดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้ค่ะ สัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะ วันนี้มี่และคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บุกตราคอนยากี้ เส้นดีๆได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
มิสทีนเลดี้แคร์ดูแลจุดซ่อนเร้นอย่างอ่อนโยน หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเครื่องสำอางใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
นี่สินะ เหตุผลของคนทำอาหาร
เพราะ สุขในทุกคำ สุขที่ได้แบ่งปัน อร่อยไปด้วยกัน
เพราะ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
QP.